ฉันมีความฝัน และฉันต้องทำให้ได้ จะขอเป็นดาวที่ยิ่งใหญ่จะเป็นประกายงดงาม
ไม่ท้อ เพราะฉันคือคนรักเลงจะมองไปตามที่ใจตนเองเป็นเอง ก็ไป ดาวจะแต่งฟ้า และฟ้า
ฉันจะไม่ยอมแพ้ จึงเล่นนาเพียงได้จะรักกันใจเขา ยังไม่หมดจากฝัน ก็ทำไปตามหัวใจ เพื่อดาวดวงนั้นที่ฝันอยากเป็น เพื่อดาวดวงนั้นและฝันคงไม่ไกลเพื่อดาวดวงนั้นต้องสู้จนสุดใจ จะเป็นดาวดวงหนึ่งบนฟ้าฟ้าเพื่อดาวดวงนั้นแม้ฉันต้องฝ่าฟัน เพื่อดาวดวงนั้นฉันจะทำให้เหนือกว่าเพื่อดาวดวงนั้นฉันพร้อมจะไขว่คว้า และจะทำให้โลกได้รับรู้ฉันจะเป็นดาว เพื่อดาวดวงนั้นที่ฝันที่อยากเป็นเพื่อดาวดวงนั้นและฝันคงไม่ไกลเพื่อดาวดวงนั้นต้องสู้จนสุดใจ จะเป็นดาวดวงหนึ่งบนฟ้าฟ้าเพื่อดาวดวงนั้นแม้ฉันต้องฝ่าฟันเพื่อดาวดวงนั้นฉันจะทำให้เหนือกว่าเพื่อดาวดวงนั้นฉันพร้อมจะไขว่คว้า และจะทำให้โลกได้รับรู้ฉันจะเป็นดาว ฉันจะเป็น ดาว โอ้โห ขอเสียงปรบมือให้กับพวกเราทั้ง8คนด้วยครับ สวัสดีครับ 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 สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้อเมงอาจจะน่าเกลียดไปนิดนึง อาจจะไปผิดโอมาน เอาขอเสียงกรี๊ดให้กับเดอะสตาร์ โอ้ยเดี๋ยว การ แฟนคลับบอกว่าเหงื่อออกช่วยเช็ดเหงื่อหน่อย เดี๋ยวยายนู่นเดี๋ยวอันนี้พี่ไม่ได้ส่วนตัวนะพี่รักทุกคนนะแต่ยายคนนู้นที่เสียงแตกบอกว่าอยากกอดกั้งมากให้พี่เป็นตัวแทนกอดกั้งหน่อย ทำให้แล้วนะทำให้แล้วนะโอเค ฉันใช้งานได้ง่ายกับทุกคนนะจ๊ะเอาละครับเดี๋ยวก่อนที่จะไปพบกับช่วงมินิคอนเสิร์ตของน้องๆนะครับช่วงนี้ขอเข้าสู่ช่วงพิธีการสักนิดหนึ่งนะครับเด็กๆทั้งหมดแถวตรงถอยหลัง5ก้าวปฏิบัติ1 2 3โอ้โหบียอนเซ่ มากๆนะครับเอาล่ะช่วงนี้นะครับต้องขอกราบเรียนเชิญนะครับคุณพิตราพรบุญยรัตพันธ์ครับท่านรองกรรมการผู้จัดการบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชนครับกล่าวต้อนรับน้องๆเดอะสตาร์10ครับเรียนเชิญครับ
ก็สวัสดีเพื่อนพนักงานและแฟนคลับทุกคนนะคะ สวัสดีน้องๆเดอะสตาร์10ด้วย ปีนี้ก็เป็นอีกปีหนึ่งนะคะ ที่เมืองไทยประกันชีวิตเราได้ให้การสนับสนุนอ่ะกลับแล้วเหรอคะไม่เอาของที่ระลึกเลยใช่ไหมเนี่ย นะคะก็เราก็ดีใจนะคะที่ได้สนับสนุนเดอะสตาร์อีกครั้งหนึ่งน้องๆทุกคนเก่งนะคะ ก็ติดตามกันมาตลอด ก็ดีใจนะคะ ก็ขออวยพรให้น้องๆทุกคนประสบความสำเร็จนะคะ ในอาชีพนักร้องแล้วก็หลายๆคนก็มีความก้าวหน้าทางด้านการแสดงนะคะ อนาคตเนี่ยอยู่ที่ตัวเราเราจะกำหนดก็ขอให้มุ่งมั่น แล้วก็ตั้งใจให้เต็มที่ความสำเร็จอยู่ในมือเรานะคะ ขอให้เป็นแบบอย่างที่ดีแก่เยาวชนทุกๆคนด้วยนะคะ แล้วก็ฝากฝังแฟนคลับทุกคนนะคะ รักเดอะสตาร์แล้วก็อย่าลืมรักเมืองไทยประกันชีวิตนะคะ
ขอบคุณพี่ตุ๊กนะครับ และในโอกาสนี้ครับให้กั้งนะครับเดอะสตาร์คนล่าสุดของเราเป็นตัวแทนเพื่อนๆนะครับกล่าวขอบคุณเมืองไทยประกันชีวิตในฐานะที่ให้การสนับสนุนครับ อะไรไปไม่นานแกยังคิดกันอีกเหรอเนี่ย โอเค
ครับก็เป็นตัวแทนนะครับของไม่ใช่พวกเรา The Star 10เท่านั้นนะครับแต่ว่าขอบคุณเมืองไทยประกันชีวิตนะครับที่ดูแลเราตั้งแต่รุ่นแรกๆนะครับผมแล้วก็ให้เรานะครับทุกครั้งก็รู้สึกอุ่นใจที่เรามีประกันอยู่นะครับก็ขอบพระคุณที่คอยสนับสนุนพวกเราแล้วก็คอยเป็นผู้ใหญ่ใจดีให้พวกเราครับขอบคุณครับ
ครับ และในโอกาสนี้นะครับทางเดอะสตาร์10นะครับมีของที่ระลึกมอบให้กับเมืองไทยประกันชีวิตฉันละเสียวจริง ก็ลองถือดีๆ ให้น้องๆนะครับเป็นตัวแทนนะครับเรียนเชิญถ่ายภาพเป็นที่ระลึกครับนี่คือของที่ระลึกที่น้องๆเดอะสตาร์ เพื่อความสวยงามกางหดหัวไม้ลงไปหน่อยลูก
เดี๋ยวกราฟิกพี่จะลำบากเวลาจะไป retouch มันออก ยิ้มนะครับ ยิ้มหวานครับ ขอเสียงปรบมือด้วยครับ และ มัน ก็จะขาดสิ่งนี้ไม่ได้นะครับในเมื่อเราให้ความคุ้มครองน้องนะครับต้องขอเรียนเชิญพี่ตุ๊กนะครับมอบกรมธรรม์ประกันชีวิตและสุขภาพกลุ่มทุนประกันรวม 19,085,000 บาทนะครับและของที่ระลึกให้กับน้องๆเดอะสตาร์ทุกคนนะครับทีละคนเลยแล้วกันนะครับเริ่มจากน้องบิวครับชนัญญาแสนเดชครับ โอ้โห เธอคือหนึ่งความภูมิใจของเด็กอัสสัมสมุทรปราการ ไปถามบอกรุ่นอะไรบอกพี่รุ่น2น้องรุ่น30กว่า นี่ฉันแก่หรือเปล่าเนี่ย ตบมือให้น้องบิวครับ ต่อไปครับน้องนัทณัฐวดีดอกกฐิน ต่อไปครับน้องตั้มสุทนบุษานสาร นะครับ ยิ้มหวานครับ หล่อรู้แล้วว่าหล่อนะครับ ต่อไปนะครับน้องมุกณัฐธิชาชมดีณัฐธิชาชมดีครับ วันนี้ยังกับบียอนเซ่เลยนะลูก สวย แฟนคลับกรี๊ดได้ครับกรี๊ดตามอรรถรสเลยนะครับ กรี๊ดเผื่อเพื่อนก็ได้นะครับ ซีดีกันทีปีติธรรม ลำดับต่อไปนะครับ น้องเต้ธีระจันยาสิริกุล เดี๋ยวจบคอนเสิร์ตฉันตั้งโต๊ะขายลูกอมแก้เจ็บคอด้านหลังนะไปซื้อได้ และเดอะสตาร์คนล่าสุดของเราครับกั้งวรกรสิริสาร เอาละครับและเชิญพี่ตุ๊กถ่ายภาพไปที่กับน้องอีกหนึ่งรูปนะครับแล้วตอนนี้ก็มีพี่ซุปซี่นะครับมาพี่กระหลองและน้องรักยิ้ม ฉันก็ลำบากกับพี่รักยิ้มเลยกัน นะครับ ซีดีอาจจะรู้สึกกลัวๆหวั่นๆอยู่นะครับ ยิ้มหวานครับยิ้มหวาน ไป ไปข้างครับ ไปครับ โถ เป็นแมวขี้อ้อนนะครับ ซีดีจะเตะก็ไม่ว่านะ โอเค สั่งได้สั่งได้เรามีระบบไฮดรอลิกอยู่ที่พื้นเวทีของเรา ยิ้มหวานครับซุปซี่ยิ้มกระหล่องยิ้มรักยิ้มยิ้ม ถ่ายภาพนิ่งไม่ใช่ภาพเคลื่อนไหวช่วยนิ่งหน่อย ได้หมดนะครับขอบพระคุณคุณวิตราพรครับ จะลุกไหวไหม ครับ และเดี๋ยวให้น้องๆเดอะสตาร์ไป พักซับเหงื่อที่ด้านหลังเวทีสักครู่ก่อนที่เราจะมาพบกับมินิคอนเสิร์ตชุดใหญ่ อ่ะพิเศษแล้วกัน พี่ปิง จัดมา